สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับเราสองคนแม่ลูกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็ทำตัวชิลเอามากค่ะสบายๆนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกคุณผู้ชม หิมะตกหนักมากนะคะ เราก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ กินกับข้าวง่ายๆกันไปนะคะ แล้วก็เนี่ย อาหารว่างคุณผู้ชม ปีกไก่น่องไก่นะคะ แล้วก็ ผิงไฟใน เตาผิงคุณผู้ชม เซ็งมากเลยออกไปไหนไม่ได้
หนาว
เนาะ
ขนาดหนาวเนี่ยดูแต่งตัว
ไม่ใช่คุณผู้ชมคืออย่างนี้ เมื่อเช้าพากันหลังจากกินเบรคฟาสต์เสร็จเราก็พากันเล่นโยคะเล่นโยคะเสร็จเราก็ พากัน ออกกำลังกายนะคะ เกือบชั่วโมงชั่วโมงกว่ากับคุณนเรนสองคน น้องฟ้าใสก็ทำโยคะเมื่อเช้าสุดยอดเลย นี่ไม่กินเหรอคะลูก กินปีกไก่กันนะคุณผู้ชมแซ่บแซ่บ แม่เหนื่อยขี้เกียจทำกับข้าว ลูกก็ขี้เกียจกินใช่ไหมลูก <laughs> คุณผู้ชมเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราจะพาคุณผู้ชมไปทำอะไรคะลูก
ไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปทำอะไรสนุกสนุก รอดูเลยนะ
มันไปหนีบผมก่อน
ฟ้าใสบอกขอไปหนีบผมก่อน โอเคลูก
เดี๋ยวออกก็ไม่สวยใช่ไหมโอเค
อืม
อ๋อคุณผู้ชมมีข่าวดีจะบอก ข่าวดีหรือข่าวร้ายไม่รู้คุณผู้ชม ข่าว เอาเป็นว่าดีแหละลูก
สวัสดี
น้องฟ้าใสนะคะปกติเอ่อ ตอนแรกปิดสปริงแค่อาทิตย์เดียวนะใช่ไหมคะพอทีนี้เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาก็เลยปิดสองอาทิตย์แต่เมื่อวานนี้นะคะคุณแม่ได้รับอีเมลจากทางโรงเรียนนะคะว่าผู้ว่าการรัฐของโคโลราโดนะคะสั่งปิดโรงเรียนเพิ่มอีกสองอาทิตย์เป็นสี่อาทิตย์ค่ะคุณผู้
ชม หนึ่งเดือนนะคุณผู้ชม
เย้ดีใจไหม
ให้ปิดหนึ่งปี
ไว้ให้ปิดหนึ่งปี
รัฐอะไรนะปิดหนึ่งปีแล้ว
อ่าแม่จำได้ที่ดาเลนบอกที่จำ แคนซัสหรืออะไรนี่แหละลูก
เขาปิดหนึ่งปีแล้วทุกคน
บางรัฐนะคะเขาปิดหนึ่งปีไปเลยเปิดอีกทีปีหน้าคุณผู้ชมก็จะมีการเรียนออนไลน์ คุณผู้ชมเปียผมให้ลูกค่ะ ไม่รู้ทำอะไร เล่นหัวเล่นหาง เล่นตัวตลอดไป <laughs> ใช่ไหมลูก
พักก่อน
พักอะไรคะ พักลบ
พักก่อน
ก้มลงอีกลูก นอนลงมาเลย คุณผู้ชมคะนี่ก็ฝีมือเปียผมครั้งแรก ให้ลูกนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มันก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่าอนาคตสัญญาว่าจะทำให้สวยกว่านี้นะคะ คิดว่าผมยาวแล้วก็น่าจะทำเปียบ่อย เนี่ยนะคะ อุ้ยน่ารักจุงเบยลูกจ๋า
เดี๋ยวต้องมา ของ
Island for a cat. Because what they're saying is, yeah, you're cool. I don't really care about you. Uh, we're cool. We're cool. We're cool. But if he has his eyes open, right? If he's looking around, like if he's like looking at you like this, that means like he wants to fight you or he wants to play with you.
อืม
Okay? If he's looking you in the eye, like with big eyes, right? If he's going like this, that means we're like, hey, we're cool. And see, he's looking at you.
ติดหน้าด้วย
Yep. But you notice he's talking to
ใช้แรงงานเด็ก <laughs>
<laughs> มันหนักมากใช่ไหม
มาแม่เอามาลูกมา เออได้อยู่ได้อยู่
ยกเลย <laughs> You gotta get in there. Look, watch. Here, here, here. จับที่นี่
เอาทีละนิดก็ได้ลูก
Where are your gloves? Ooh, yeah. Ooh, yeah.
มันหนักไงลูก
อุ้ย อันนี้ร้องเพลงอะไร
อึบ
ตาใคร ตาบ้านเลย ไม่ดู
เปียกกางเกงนะคะลูก เสร็จฟ้าใส เสร็จมาเลย โนโนเรากวาดแล้วนะลูก เรากวาดแล้วนะตรงนี้
เดี๋ยวมีคนเห็น มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้ ตกเลย แม่เร็วเร็ว มาเร็วแม่เยอะๆเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 กว่านี้เร็วเร็ว เร็วกว่านี้ เร็วเร็วหน่อยแม่ โทรศัพท์เปียกหมดแล้ว <laughs> เร็วๆทำต่อไป แข็งแรงกว่านี้ <laughs> แม่หันหน้ามา แข็งแรงกว่านี้ แข็งแรงกว่านี้หน่อย
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้น้องฟ้าใส
เป็นคนที่เปียผมไม่เป็นแต่ว่าจะทำเป็นชั่วโมงแน่นอน
เปียผมให้แม่นะคะ ดูสิว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
ปังค่ะ
แต่ก่อนแม่ว่าน้องเปียได้นะ ตอนนั้นน้องเปียให้แม่นะ
ก็เปียได้ไง
อืม
ห้ามจับอะไรทั้งสิ้น จะตีมือเลยนะ
ค่ะ จะโดนตีเลยนะคะผู้ชมค่ะ
ตีมือให้เลยนะ
ห้ามจับเลยนะคะ จับแก้ววายได้ไหมคะ
ไม่ได้
นิดนึงนะคะ
แม
คุณผู้ชมคะ
่
เครียด
เฮ้ย เครียด หัวเราะ
ที่ทำงานปิดแล้วค่ะคุณผู้ชม
อะไรไม่รู้
งานไม่มีเงินก็ไม่มานะคะ
บ่นไปทั่ว
ไม่เป็นไรค่ะ
คนแก่ก็อย่างเงี้ยเนาะ
คุณผู้ชม เราจะต้องรอดนะคะ
เรา เรายังไม่ได้เป็นอะไรเลยแม่ เอาแม่ อะ
เงินไม่มีงานไม่มาค่ะลูก งานไม่มีเงินไม่มานะคะลูกคะ
ไม่ได้ถามค่ะ พยายามแบ่งผมให้มัน
ไวน์ขาวแกล้มยำมะม่วงค่ะผู้ชม
โอ้
แก้เครียดค่ะผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ทำผม สุดท้ายก็ได้ทรงนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อโนเนะไหม ยินดีนำเสนอ เอาช่างมา ช่าง ช่างมา
ไม่ว่ากันนะคะ
ช่างมา
ทำผมไม่เป็น
ช่างก็ เออเออช่วยช่วยช่วยอธิบายทรงผมทรงนี้ ให้หมามีหน่อย What do you think?
เป็นผมทรง ทรงโชว์หงอก
Uh, It's so hard to make this this hair.
ไม่
ยากมากไหมคะ
ยากมากเลย
ใช้เวลานานแค่ไหนคะ
หนึ่งชั่วโมง เออขอบคุณมากนะคะช่างราคากี่บาทเอา ไม่เอาของไม่เอา
<laughs> ห้าร้อยค่ะ เพราะมันมันตั้งหนึ่งชั่วโมงไงห้าร้อย
โอ้ห้าห้าร้อยถูกไปไหมคะ
เอาหมื่นหนึ่ง
เอามือหนึ่งโอเคค่ะจัดเลยค่ะแล้วแล้วตกลงมันอย่างนี้เหรอคะ
ใช่
เขาเรียกทรงอะไรคะเนี่ย
ทรงทรงออก
โอเค เอาละค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณผู้ชมที่ติดตามคลิปนี้เป็นคลิปที่ฮามาก
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งนะคะมีอะไรจะพูดกับผู้ชมคะ
อันนี้ อย่าพึ่งอยู่ก่อน
อือฮึ
อันนี้อ่ะเป็นอีกทรงหนึ่งข้างหนึ่งมัดข้างหนึ่งไม่มัด
ค่ะ ก็คือสองทรงในหัวเดียวเหรอคะ
ใช่
อือฮึ
หนึ่งล้านบาท
<laughs> เอามีอะไรจะฝากบอกคุณผู้ชมไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีถ้างั้นลาไปเลยไหมคะ
ลาไปเลย
ลาไปเลยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบคุณสำหรับ
ฝากบอกคุณผู้ชมว่าอย่าลืมกดหัวใจใน TikTok ให้หน่อยนะคะ
ใครฟังมาถึงตรงนี้เราก็กดหัวใจให้แม่ด้วยนะคะ
ไม่ใช่ให้แม่ให้น้อง
ให้แม่ด้วยให้น้องด้วยดีไหมคะ
ของแม่ต้องกดไลค์ของน้องกดหัวใจ
กดหัวใจให้แม่ด้วยก็ดีนะคะดีไหมคะ
กดไลค์ให้แม่
โอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะคุณผู้ชม
ผมทรงผู้ชาย
วันนี้ก็ต้องลากันไปกับทรงผมทรงนี้นะคะ
ผมทรงผู้ชาย
ติดตามคลิปต่อไปว่าเป็นยังไงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ผมทรงผู้ชาย ดูผมทรงนี้ก่อนดูผมทรงนี้ก่อนมา